สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราที่นี่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนวัตกรรมสุดหลํำและการอัปเดตท,ที่กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าของโลกแห่งอนาคตโดยเฉพาะเทคโนโลยีทางการทหารที่มีผลกระทบทั้งในด้านความมั่นคงและความก้าวหน้าของประเทศวันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่หลายคนอาจคิดว่าเป็นไปไม่ได้แต่ตอนนี้ได้ถูกเผยโฉมออกมาแล้วในประเทศไทย อนาคตของสนามรบมาถึงแล้วกับ Hybrid Flying t a แทหรือรถถังบินได้ที่ผสมผสานพลังทำลายล้างของรถถังเข้ากับความคล่องตัวในการบินกลายเป็นนวัตรกรรมที่ถูกจับตามองมากที่สุดในวงการป้องกันประเทศ Hybrid Flying t a แทของไทยถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาหลักที่รถถังทั่ทวไปต้องเผชิญน,นั่นคือข้อจำกัดในการเคลื่อนที่รถถังมีกราะหนาและอาวุธทรงพลัง แต่เมื่อเจอภูมิประเทศที่ซับซ้อนเช่นปากเขาพื้นที่ชุ่มน้ําหรือแม้แต่เขตเมืองที่แออัดการเคลื่อนย้ายกลายเป็นเรื่องยากแต่ด้วยการผสมผสานเทคโนโลยีการบินเข้ามาทําให้รถถังรุ่นใหม่นี้สามารถทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ทันทีข้ามปุปสัรคทางธรรมชาติได้อย่างง่ายดายและเข้าถึงเป้าหมายไดรวดเร็วกว่าที่เคยในด้านการออกแบบ Hybrid Flying Tank มีโครงสร้างหลักที่คล้ายกับรถถังสมัยใหม่ กรอที่ใช้วัสดุผสมคอมโพสิตและโลหะเบาพิเศษที่สามารถต้านทานแรงระเบิดและกระสุนเจาะกรอได้แต่ในขณะเดียวกันน้ำหนักก็ถูกปรับให้เบาลงเพียงพอที่จะรองรับการติดตั้งระบบขับเคลื่อนทางอากาศจุดเด่นคือใบพัดขนาดใหญ่ที่สามารถพับเก็บได้เมื่อต้องการใช้งานในรูปแบบรถถังบนพื้นดินแต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องการบินใบพัดเหล่านี้จะกางออกและทำงานร่วมกับระบบเจ็ตขับดนันด้านหลังทำให้ตัวรถถังสามารถทะยานขึ้นในแนวตั้งได้ทันทีคล้ายเฮลิคอปเตอร์ผสมกับเครื่องบินรบ ระบบอาวุธของ Hybrid Flying t งแทยังคงความโหดไม่แพ้รถถังแบบดั้งเดิมปืนใหญ่ขนาด120มิิเมตรยังคงถูกติดตั้งเป็นอาวุธหลักมีระบบควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์ขั้นสูงทำให้สามารถยิงได้แม่นยำแม้ในขณะบินนอกจากนี้ยังมีระบบมิสไซล์ติดตั้งด้านข้างที่สามารถยิงออกได้ทั้งจากพื้นและกลางอากาศเพิ่มความสามารถในการต่อสู้กับศัตรูทั้งบนดินและในอากาศ การผสมผสานนี้ทำให้ไฮบริดฟลายอิงแทนไม่ได้เป็นเพียงรถถังธรรมดาแต่กลายเป็นเครื่องจักรสงครามที่ครอบคลุมทุกมิติขององค์การรลในด้านสมรรถนะการบินไฮบริดฟลายอิงแทนสามารถบินได้สูงสุดประมาณ3,000เมตรความเร็วในการบินอยู่ที่ราว400กิโลเมตรต่อชั่วโมงและสามารถเดินทางได้ไกลถึง800กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้งความสามารถนี้ทำให้มันสามารถเข้าถึงสมรภูมิได้อย่างรวดเร็วและหลีกเลี่ยงการถูกดักโจมตีจากภาคพ,พื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะที่บนพื้นดินยังคงรักษาความเร็วเฉลี่ยที่80กิโลเมตรต่อชอั่วโมงซึ่งถือว่ารวดเร็วมากเมื่อเทียบกับรถถังทั่วไปเทคโนโลยีที่สำคัญอีกอย่างคือระบบ AI ที่ถูกบรรจุไว้ใน b ฮบริดไฟ n ิงแทนระบบปัญญาประดิษฐ์นีช่วยให้ผู้ควบคุมสามารถตัดสินใจได้เร็วขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเลือกเส้นทางการบินการวิเคราะห์ภัยคุกคามหรือการคำนวณวิถีกระสุนระบบยังสามารถทำงานในโหมดกึ่งอัตโนมัติได้ ทำให้แม้มีผลประจำรถจำนวนน้อยก็ยังสามารถปฏิบัติภารกิจได้เต็มประสิทธิภาพเรื่องความปลอดภัยก็ถูกให้ความสำคัญไม่แพ้การไฮบริดฟลอิงแทงติดตั้งระบบป้องกันการตรวจจับด้วยเรดาร์แบบสติลทำให้การเคลื่อนที่ในสนามรบเป็นไปอย่างลับที่สุดนอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตนเองเช่นแผงปล่อยควันพรางตาระบบยิงสกัดมิดสไซล์และระบบป้องกันอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถทำลายสัญญาณนำวิถีของศัตรูได้เมื่อพูดถึงการใช้งานจริงไฮบริดฟลอิงแทงสามารถถูกนำไปใช้ได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเชิงรุกที่ต้องการความรวดเร็วการป้องกันพื้นที่สําคัญการช่วยเหลือในภารกิจส่งกําลังบํารุงในพื้นที่ธุรกันดารหรือแม้แต่ภารกิจด้านมนุษยธรรมเช่นการลําเลียงสิ่งของและผู้ประสบภัยจากพื้นที่ที่เข้าถึงยากในอนาคตไฮบริดไฟนิงแท้งอาจาไม่ได้จำกัดอยู่แค่การรบแต่ยังสามารถปรับใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินของประเทศได้อีกด้วย การพัฒนาไฮบริดฟลายอิงแทงของไทยถือเป็นก้าวที่สำคัญม,มากเพราะสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถด้านวิศวกรรมและนวัตกรรมของชาติไม่เพียงแค่การนำเข้าเทคโนโลยีจากต่างประเทศแต่ยังเป็นการคิดค้นและปร,ะรับใช้ให้เหมาะสมกับภูมิประเทศและความต้องการจริงในประเทศซึ่งถ้าประสบความสำเร็จจะทำให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศในภูมิภาคอย่างไรก็ตามยังมีคำถามตามมา,มามากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณในการผลิตและบำรุงรักษา ความคุ้มค่าในการใช้งานจริงรวมถึงมาตรการด้านกฎหมายและจริยธรรมการใช้อาวุธทั้นสูงเหล่านี้แต่สิ่งที่แน่นอนคือ y b บริ f l y i n ิงแทงได้เปิดประตูบานใหม่ให้กับการคิดค้นและการพัฒนาในอนาคตของวงการทหารหากมองในภาพรวม Hybrid Flying Tank คือสัญลักษณ์ขององค์การก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของสงครามและการป้องกันประเทศมันคือการรวมจุดแข็งของยานเกราะหนักเข้ากับความคล่องตัวของอากาศยานทำให้ศักยภาพในการต่อสู้และการป้องกันพุ่งขึ้นไปอีกระดับ ไม่ว่าจะเป็นในสนามรบปัจจุบันหรืออนาคตที่ไม่แน่นอนนี่คือภาพรวมรายละเอียดและคุณสมบัติที่น่าตื่นตาตื่นใจของ Hybrid Flying t แท k รถถังบินได้ที่กำลังเป็นที่พูดถึงในตอนนี้ถ้าคุณชื่นชอบการอัปเดตเทคโนโลยีสุดล้ำแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆและการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนโลกของเราขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป